สวัสดีเพื่อนชาว Step Geek นะฮะวันนี้นดุดจะพามาดูนะฮะ Xiaomi นะฮะของแท้นะฮะทาง ซ้ายมือนะฮะโอ้ยงงขวามือนี่เป็นของปลอมนะฮะเรามาดูกันดีกว่าว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะฮะแล้วอะไรทำเราดูได้บ้างนะฮะอย่างแรกเลยถ้าบอกว่าถ้าเกิดคุณจะดู รูปร่างภายนอกเนี่ยจะบอกว่าดูยากมากเพราะว่าแม้กระทั่งซีรีส์serial number นะหรือว่า IMEI ต่างๆเนี่ย มันก๊อปหมดเลยฮะเหมือนหมดนะฮะฝาลงฝาหลังนี่เหมือนมากแต่ว่า สีของแท้เนี่ยสังเกตไหมฮะว่ามันจะขาวแบบโอโม่อะส่วนทางขวามันจะขาวแบบ หม่นๆเหลืองๆหน่อยอะครับนี่คือของปลอมนะทางขวามือนะฮะเอาละ แล้วก็มาดูข้างบนนะฮะตัวของหูฟังนะฮะตรงนี้ นะฮะอย่างที่สองนะฮะที่เราจะมาดูกันก็คือตัวของหูฟังนั่นเองนะฮะตรงรูหูฟัง นะฮะ แล้วก็คืออย่างแรกเลยคือจะเห็นว่าแผ่นทองเหลืองหรืออะไรสักอย่างเนี่ยฮะตรงนี้มันจะปูดขึ้นมาอยู่ด้านบนมากฮะนี่คือของปลอมนะฮะถ้าเป็นของแท้เนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ข้างในนะฮะซึ่งยักษ์เคยบอกไว้ว่าการงานประกอบที่อยู่ด้านในเนี่ยคืองานประกอบที่ดีกว่าข้างบนนะฮะข้างบนจะแบบเป็นรูหูฟังแบบราคาถูกประมาณนี้นะฮะ พอเข้ามาถึงตรงนี้นะฮะจะเห็นว่าทางซ้ายนี่ของแท้ใช่ไหมฮะส่วนทางขวานี่จะเป็นของปลอมนะฮะบางคนบอกว่าใช้ CPU Z เช็คก็ได้นะฮะดูนะฮะของปลอมนะฮะ เซตออกมาเป็น Qualcomm Snapdragon เลยทีเดียวนะฮะส่วนของแท้นี่เป็น Snapdragon อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตัวนี้มันเป็นของปลอมแล้วเนี่ยฮะแต่จะเห็นว่า Screen Resolution เนี่ยหลอกได้ด้วยนะว่าเป็นแบบ
ฟู
เป็น Full HD อ่ะ
เออ
หลอกหมดนะฮะเอาจริงๆนะนะดุดว่ามันเป็นเครื่องก๊อปที่ถือว่าค่อนข้างดูดีเลยนะ
<laughs>
เอาเป็นว่าถ้าคนไม่เคยจับของแท้
ตายแน่
ดูไม่ออก
ไม่มีทางครับ
ดูยากมากๆนะฮะแต่ว่าความลื่นไหลไม่มีทางสู้ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อีกอย่างหนึ่งฮะที่ทำเราจะเข้าโหมดอันนี้เป็นโหมดที่ไม่มีทางโกหกได้ง่ายๆ
ครับผม ครับผม
Recovery ฮะเราจะปิดเครื่องพร้อมกันฮะ
ครับผม ปิดเครื่องไปก่อน
ปิดเลยนะปิดดื้อๆนี่แหละฮะ โอเค นะฮะ Recovery คืออะไร Recovery ก็คือโหมดที่เราเอาไว้เหมือนกับ Factory Reset หรืออะไรก็ตามแต่นะฮะวิธีเข้าฮะกดปุ่มขึ้นค้างไว้ฮะ
อ่าฮะ ครับ
1 2 3 4 5กดปุ่ม power ค้างไว้พร้อมกันฮะ1 2 3 4 5ขึ้นมาเหมือนกันด้วยนะเว้ย แต่เจอนี่แหละฮะ
<laughs> นี่ครับ นี่ครับ
นี่คือความแตกต่างฮะ
ครับผม
ของ Recovery คือกดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคุณรู้ทันที
ทันทีเลย
คือเอาจริงๆถ้าเกิดคุณไปซื้อหน้าร้านเขาไม่ให้คุณโหลด CPU Z แน่ๆใช้ Recovery อัดแม่งอย่างนี้
ไม่มีทาง ใช่ครับ ครับผม
รู้แน่นอน
เนี่ยฮะกดอย่างนี้ดูของแท้ต้องขึ้นแบบนี้
นะ ของปลอมจะขึ้นแบบนี้
ตานอนตาย
นะฮะ
Android นอนตายก็ไม่มีอะไรเพราะยังไม่มีไอ้ recovery โรงงานที่มันจริงๆไม่มีครับ
Recovery โรงงานก็ไม่มีอ่ะเนี่ย กดอะไรไม่ขึ้นเลยนะ
แต่ของปลอมมันขึ้นอย่างเงี้ย
แล้วก็ตายอย่างเงี้ยนะ
ก็ตายอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันกดอะไรไม่ขึ้นด้วยว่ะ
เออ ครับผม
โอ้
นี่แต่ของแท้ต้องอย่างนี้นี่กดเลื่อนขึ้นลงได้
นี่เข้าแล้วจะเป็นไงฮะเข้าเขาดูหน่อยฮะ
ปั๊บ
นี่เป็นไง
ก็ต้องขึ้นอย่างนี้นี่คือ Xiaomi ของแท้เป็นอย่างนี้นี่มันต้องเป็นอย่างนี้
นี่อย่างนี้เลยนะฮะอ้าวคุณมันค้างเลยอ่ะไม่ขยับไปไหนเลย
นะฮะ ก็ต้องกดอันนี้ค้างไว้ครับ
power ค้างไว้ใช่ไหมฮะ
ค้างไว้แล้วก็เปิดเครื่องใหม่ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่จะให้สังเกตเลยนะฮะ
นั่นคือ
คือไฟปุ่มตรงเนี้ย ของก๊อปเนี่ย มันคือก๊อปอ่ะ
มันจะเป็นไงฮะ
มันสว่างไม่เต็มอ่ะ มันไม่สวยแต่ของนี้คือแบบ
สวยกว่า
สวยเลยประมาณนั้น นะครับนี่ชัดเจนมาก
คือเอาซะแบบเฮ้ยถ้าคนไม่เคยซื้อนะ
ไม่มีทาง
โดนหลอกเอาดื้อๆเลยนะดูยากมากนะฮะงั้นจุดสังเกตก็คืออย่างที่บอกเลยนะฮะ
ก็ มาก
ตรงรูนี่ก่อนเลย
ดูฟังก่อน
อย่างตรงสีขาวๆก็จะมี2 layer นะฮะตัวของแท้เนี่ยเหมือนมี2ชั้นอะ
สองชั้น
2ชั้นไม่ใช่ซ้อนกันนะหมายถึงเป็น1 2มันจะมีเหมือนขอบพลาสติกครอบอยู่อะ
อ่าฮะ
เป็น2ชั้นอันนี้อันเดียวแล้วก็แถบแม่เหล็ก
แถบแม่เหล็ก
ทองเหลืองอะไรเนี่ย
ของเหลืองใช่ครับ
ชัดเจนมากนะที่แตกต่างกันแล้วถ้าเกิดว่าคุณแบบว่าเขาไม่คุณเข้า
ครับ
recovery ใช่ไหมเผื่อเขารู้เฮ้ยอย่านะอย่านะ
<laughs> เออ
กล้องของแท้ฮะถ้าเป็น Mi4 นะดูเคยรีวิวไว้ว่ามัน
ครับผม อ่า
คือตายทั้งจักรวาล
ถูกต้องครับ
เมื่อคุณกดของแท้กับของปลอมฮะ โอ้โหดูช้าไหม
เข้ากล้องช้ามาก
ช้ามาก
แล้วเสียงเนี่ยมันจะติดติดอะไรก็ไม่รู้มันประมาณนั้นอ่ะ
แล้วมันดีดออกมาเองด้วยนะ
เออเอาสิ
เดี๋ยว แหมเสียเชิงนะคุณนี่
เอานั่นไง
นั่นไง
อ้าว
มันโฟกัสเองดูกล้องหน้าเดี๋ยว ให้คุณโอถือไว้นิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราจะเปิดกล้องหน้าให้ดู2ตัว
ครับผม
แล้วเดี๋ยวจะยืนเป็นแบบให้ จะเห็นเลยว่าทางซ้ายมือเนี่ยเป็นของแท้ มันเป็นไงฮะคุณโอมันจะกว้างกว่าเนาะ
กว้างกว่าเยอะเลย
สวยกว่ามาก
ใช่ครับสีนี่โอ้โหสุดยอดมาก
เนียนมาก ที่สำคัญคือมันจะมีบอกอายุ
ครับ
อันนี้บอก22ปีหญิงเห็นไหม
ครับผม
มีราศีนะเนี่ย
ครับผม
อันนี้เนี่ยเขาบอกของก๊อปจะไม่มีอะไรขึ้นมาเลย
สักอย่าง
เนี่ยวิธีดูที่ง่ายๆเลยถ้าเขาไม่เข้า
ครับผม
recovery ก็เข้าแบบนี้
ใช่ครับแบบนี้เลย
นะฮะ แล้วก็หมวด
คือ
beauty เขาเนี่ย คนละชั้นเลยนะ
มันก็ เท่าเดิมอ่ะไม่รู้จะกดทำไม ไม่มีไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
จริงๆดูแค่นี้ก็น่าจะดูออกแล้ว
โอ้เยอะเลยครับ
จริงๆเข้า recovery ปุ๊บนี่รู้ทันที
ทันทีเลยครับ
เปิดกล้องมาถ้ายังไม่รู้ก็ดูเนี่ยของแท้ต้องเลนส์วายด้วย
อ่าใช่
และต้องคือคุณต้องร้องหูขึ้นมาอย่างเงี้ย
ถูกต้องถูกต้อง
ถ้าคุณไม่ร้องอย่างเงี้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
แล้วอ่ะ
ครับผม
ก็ทิ้งไว้เท่านี้แล้วกันเนาะเนี่ยอันนี้นี่ไฟเห็นไหม
ครับผม เนี่ยเห็นไหม
ไฟมันขาดปะ
ไฟมันทุเรศ <laughs> ดูเลย
ก็ของก๊อปอะ
ก็ของอันนั้นนะ
นะก็ฝากเอาไว้ด้วยสำหรับใครที่ไปซื้อนะฮะก็พยายามหาจากร้านที่ไว้ใจได้นะฮะ
ครับผม
อย่าไปเห็นแต่ของถูกมากนักนะฮะเพราะอันนี้แอบบอกคุณโอฮะ
ใช่ครับ ครับ
พอดีว่าเพื่อนเราไปที่จีนมา
ครับผม
เขาบอกว่ามันมีMi4แบบไหนรู้ไหมฮะ
ครับ
แบบที่ข้างในเป็น Snapdragon จริงๆก็มีฮะ
บ้าไปแล้ว
คือจริงๆ
ครับผม
คือคุณไม่รู้ง่ายๆหรอกเมืองจีนนะมันสุดยอด
ไม่มีทางเลย
คือข้างในนี่เป็น Snapdragon
สแนปดราก้อนอีก
จอเหมือนกันทุกอย่างแต่ไม่ใช่ของแท้
ทุกอย่าง อ๋อ
อึ้งเลยใช่ไหมเราก็อึ้ง
สุดๆครับผม
นะฮะแล้วไอ้พวกเลข number อะไรข้างหลังเนี่ย
เนี่ย
ไม่มีประโยชน์
คล้ายๆกันนะไม่มีประโยชน์เลย
คือเลขพวกนี้เขาไปดูของแท้มาแล้วก็ make ขึ้นมาได้
อ่ารู้มีไปก็เท่านั้น
คุณ ไม่มีประโยชน์นะก็ฝากไว้เท่านี้สำหรับเรื่องของ
อ่า
Xiaomi แท้กับ Xiaomi ปลอม
ครับ
ให้ดูเป็นความรู้แล้วกัน
เป็นความรู้เอาไว้
นะใครมีอะไรที่แบบอยากจะเสนอมากขึ้นก็
อ่า
คอมเมนต์ไว้เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆที่มาศึกษาข้อมูลด้วย
อ่าใช่ครับ อ่าถูกต้องครับ
สำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้กันเนาะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีฮะ